สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เรียนนะเว้ยสวัสดีจ้า
เฮ้ยยังไป
เรียนนะเว้ยอย่าบ่ทัน
สวัสดีครับ
มาด้วยจ้ะเด้อแรงนี่จะกินหมูกระทะอากาศมันหนาวนะมันมือเลยทางคุณหนาวว่าพี่น้องเอ้ยทางบ้านทางซองหุ่น หนาวมากินน้ำกันเด้อทนนั่นฮ้อน
มาเด้อมากินฮ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องบองประโอนเอ้ย
บ้านพี่น้องปะโอนปะโอนใจเลย
มาเด้อจ้ามากินหมูกระทะกับน้องเสริมกับยายสิน กินแซบ เออ
หนาวนุ่งเสียพักกันนุ่งเสียกันหนาวแล้วจ้ะเด้อเสียกันหนาวเด้อห้องเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ
อาจารย์ปะนะ
คนนอกอยู่หน้าอยู่เมืองไทยก็ได้รักษาเจ้าของเด้อ
มาแจกลูกก็มาแจก
อ่ะพ่อ
เดี๋ยวจะได้กินแล้ว มาเอาจานนี้หรอก
อาโต
คอยขนาดพ่อมันไหน
อาแม่
น้ำจิ้มก็คือเฮ็ดหลายถ้วยหลายเตย
เออ
นี่บุฟเฟ่
แต่ตอนนี้
อุ้ยเด็ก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 เกียบ
ผมนี่เดียว
โอ้ยโอ้ย
มันถือลาแล้วดิ
เนาะ พอใครใครได้
อุ้ยพ่อจะเฮ็ดอันนี้อยู่
มีเฮ็ดอันหยัง
เฮ็ดคุกกี้อยู่
โอ้ย
มาเด้อจ้ะมันเขากี้เด้อกินกับต้นเขากี้น้ำเหลือง
นั่นนี่กับพี่
แม่เอาให้
เอาลูกมาละ เรื่องอะไรเอาลูก ไม่ได้ถามเรื่องเขาไม่ตั้งใจแต่คนลูก
แม่ ปลาหมึกมีบ่
บ่
มี
เอาเห็ดน้ำดู
ห่อนบ่อ้วน
พ่อ
ยังก็ยังนะ
ที่แม่เป็นไปหลายแล้วนี่ เอิ้นโตก็เอิ้นว่าลูก โอ้
ลูกก็ลูกเนาะลูกแม่ก็ได้นุ่งขึ้น
ย
ว่าจะเอาแม่ล่ะลง
บ่ทันได้เกิดตายเกิดไม่ได้เลยเป็นลูกเขาหรอก
เมื่ออายุโอ้น้ำห่อนแม่งพาแตกไป นั่นเกิดไม่เป็นลูกสิ
เอามันคือบ่นัว
เมื่ออายุใหญ่
แม่ลาแซ่บปะ
น้ำไม่อีกตาของ
อัดคิว โอ้ย
มาจำใส่แนวกินคน
อีปากอยู่เด้ โอ้ย พ่อสิร่นแล้วห้ามคุยแม่แม่สิร่นแล้ว
แห้ง อันว่า
แสบวะเนาะห้างนี่
เอา เท่าไรที่กันตัว
ใคร ใครได้กินก่อนหมูแม่
ไอ้โต้งน่ะ
<laughs>
มันเป็นลูกดอก
ควันขึ้นทั้งฟ้า
เอาอีหลานเอาได้จาน
พูดดิ
เอา เงินเหนียวก็
แม่จงเงาให้หลานน้ำเด้อ มาเอามัน
อืม อ่ะ มันตุกยังละเอียด กินหาไปเรื่อยใจเย็นๆ กินน้ำซุปไก่อยู่ ที่กับว่าเสียเนาะ
อืมเยอะไปแล้ว
เอาเลยค่ะมึงเบิ่งเนาะ
จะมีแต่อิ่มอ่ะ
บ่เรื่องเอาหมูบ่เรื่องคน
อืม
เพิ่นเผามื้อใด
อืม
มันนี่อาหารแซ่บ
เอามาลูก
โอ้ หาแซ่บครับเนาะ
ก็ยังกินหรือลูกโรงเรียน ยังกินหรือโรงเรียน
เออมันนี่เม็ดแกงจืด
จ้างเดียว ผู้ใดไปกูนู่นเลย
เมื่อบ่ได้นำจุด
บ่
เอาลูกสิบล้อมาแล้ว
ว่าอยู่จังได
เหมือนยัง
เอาละ มันไปย่าย มาเสียวให้ เอาหลานลงไปค่ะ อันนี้ก็มีร่อง ว่าบอกกับยายยื่นถามยื่นฟัง
ว่าบ่ คือถึงว่าก็บ่ฮู้ล่ะ
ว่าอยู่หรอก กดมันอยู่นวดมาแห้ง นวดมาแห้งเป็นยังไงวะ
มันบ่เข้มข้น
ทำคนปานนี้ละตัว
มา
โอ้กินเนาะ
ก็ไปอีกว่าแรง
หืม
ก็ไปอีกว่า
ไป
ฮะ
ไป
แล้วผู้ใดก็ศีรษะ เอาเครื่องเสียงมันก็เจ้าหรอ
หืม
เอาเครื่องเสียงมันก็เจ้าหรอ
อืม
ลงกับผู้ใดเนี่ย โอ้น้ำหมอยาลิ้นใส่ให้ตัวขอโทษนะโอ้ย
แม่ แม่อันเอาไปข้างนี้
อันนี้มาลูกยักษ์มามาดิ กลับไป
ตัวอย่ามา
เออยักษ์มายักษ์มาได้กันสามคนนอนหรอบัดนี้ เซ็ตหมู เอาลูก ตักแตนโอ้ตักแตนมา คิวมือก็ตักกะแตน วันนี้ว่ามือกับคิวบอกตักแตนเลยว่าตักกะแตน
ยังไงยังไปกินก่อนตักกับแก
ยานสมองมันพาไป อ่ะมา เห็ดนะเห็ดย่ายย่ำย่อยง่าย อ่ะ อ่ะ บ่เมาหรอกมันสุกแล้วละอ่อนตัวรั่วแล้ว
ว่าล่ะ
บ่สุกกระทำต่อย่ายอื่นอย่างก็ย่ายมันถูกเอา
เอามาให้ไหนอ่ะ
เอออ่ะ
เอ๊ะ
แบ่งกันสองคนเมียกับหลานแบ่งเห็ดกัน เห็ดปวกเขาจะไม่น่าเกิดน้องเห็ดเขาเขาก็ได้น่ากินเห็ดปวกมันว่าอยากก้อยเห็ดปวกตัว
อืม
ก้อยดอกจุ่มก็สิแซ่บเนาะ
เห็นไก่หลาบ่ได้นอนของอีพ่อเลย
เอา
ยังว่ามื้อนี้มื้อสัญญา
มันเกิดมาเป็นหมูตัวเลยลูก
อ่ะ
เราเลี้ยงมาเด้ ฮ้อน ยำก็บ่ได้ฮ้อนแห้ง โอ้ เหี่ยไม่ผักหรอแม่โอ้ผักเหี่ยลงในนี่หรอแม่
<coughs> มันพ่อปีกับว่า
โอ้ยหมอเดี๋ยวน้ำยังดีเนาะ บ่เดี๋ยวน้ำ
กระทะไหม
ฮะ
กระทะไหม
เองไว้ค่ะกระทะไฟน้ำเปล่าเหรอ
ไม่
ข้อความมันขึ้นบ่ได้หลอกไปเลยว่ามันจะคุ้ม
แม่บ้านทงยี่หรอบ้านไผ
อยู่ไอ้นั่นแหละย่า ไอ้ดีมไหม รู้จักบ่โอ้ยปู่ไอ้ดีมไหม
ดีใจว่า
เอาดีมยังหน่อยนี่ก็ปู่ได้ล่ะ พอเสือแวว ก็แม่นบอกว่าแม่
บ่ฮู้ เราใกล้บ้านไผล่ะทาง
โอ้ยอยู่รออันบ้านนั่นล่ะ อยู่รอบ้านเท่าไหร่ล่ะ หันหน้าเขาบ้านก็ในมุ่นน่ะ บ้านตรงข้ามกันเนี่ย บอกแล้วผู้หูเท่าบอกแล้วยีบอกมันมาอีก ให้กินรถต้องมือขึ้น
เอาก็บ่บอกแล้วเมื่อลงอ่ะ
ว่าหันลาลูก เอา
อุ้ย มันก็หลายกินร้อนแบบเย็นๆเบิ่ง
ว่ามันจริงนะลูก
เบิ่ง นี่
แล้วพี่น้องเอ้ยสนนอนเด้อ
กับพวกเว
เอาคุยบ่ยาย
สุดยอดแซ่บ
โอ้เขามาห้างมาตาก
สดน้ำนะ
ต้องจะเอาลูกเอาเลยเนาะ อย่างนั้นออดออด
หนูเนาะ
ก็เป็นหนูนอนก็ต้องดังออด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 
ไอ้นั่นก็เป็นหนูบ่ บ่สาว
เพื่อจะรู้หามาเมียมาถอน
มันเมียมาถอดดิ นี่หวานมาถอบ่มันว่าปีเขาเข้ามาอยู่เนาะ
โอ้ย รักหน่อยนะ
เด้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นห่อนจ้ะ เออบ่มาจ้าเถื่อจะกินว่า
กินห่อนๆสาว
บอกพี่หน่อยยาย โดนแล้วมันทีโดนเนี่ยเหมือนเกินเวลาไปไกล ใส่เวลาอยู่โดนอยู่บอกพี่น้อง
กินเหมือนเขา
บอกพี่น้องแม่
บอกค่ะ
กระบอกคือจังซุมือที่ตัวบอก
แค่นี้แค่นี้เลยจ้าเด้อ มื้อหน้าจะเห็นกันอีก
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกด Subscribe เด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>